เพราะอนาคตต้องเริ่มสร้างที่ปัจจุบัน บ้านพรผู้สร้าง จึงเปิดบ้านต้อนรับการศึกษาดูงานและทัศนศึกษาเรียนรู้สำหรับน้องๆนักเรียนและหน่วยงานที่สนใจ เราเชื่อว่าการเห็นของจริง และการสัมผัสของจริง รวมไปถึงการเรียนรู้จากผู้ลงมือทำจริง จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของแรงบันดาลใจที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ เรามีพื้นที่ธรรมชาติที่สะอาดและปลอดภัย พร้อมกิจกรรมการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์อีกมากมาย หลากหลายกิจกรรม และหัวใจที่ตั้งใจจะส่งต่อความรู้ และแรงบันดาลใจนี้ให้กับทุกๆท่านที่สนใจค่ะ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศ การทัศนศึกษา เรียนรู้นอกห้องเรียน ของน้องๆนักเรียน โรงเรียนนิรมลชุมพร ที่มาทัศนศึกษาพร้อมทำกิจกรรม เป็นจำนวนกว่า สามร้อย คนเลยนะคะ จะสนุกและน่าสนใจขนาดไหน ไปเริ่มชมกันเลยค่ะ เราเริ่มกันตั้งแต่เช้า ด้วยการเดินชมสวนเกษตรอินทรีย์ไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง ภายในแปลงผักไร้สารนะคะ ซึ่งกิจกรรมแรกที่เราจะมาทำกันในวันนี้นั่นก็คือการดู ดม ชม ชิมและสัมผัส กับผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างค่ะ ฐานกิจกรรมนี้น้องๆจะได้ดู ได้ดม ได้ชมและได้ชิม กับผักไร้สารที่ปลูกอยู่ในแปลงนะคะ ผักของเราไร้สาร ปลอดภัย สามารถเด็ดขึ้นมาดม ขึ้นมาชิมกันได้อย่างชิลๆจากต้นเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยหญ้าหวานและใบมิ้นท์กับเปปเปอร์มินต์นะคะ เด็กๆดูดมชมและชิมกันอย่างเมามันเลยทีเดียว นอกจากนี้เราก็ยังพาน้องๆไปชิมผักอื่นๆ จากนั้นก็มากันที่ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกระต่ายและสัตว์ต่างๆ ซึ่งภายในโซนนี้เด็กๆจะได้เล่น ได้ให้อาหารกับน้องกระต่าย น้องนก น้องหนู กระรอก และเม่นแคะด้วยค่ะ สนุกสนานกันน่าดูเลยนะคะ ว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยว่าจะน่ารักขนาดไหน ถัดจากกิจกรรมการให้อาหารน้องกระต่ายภายในโซนกระต่ายและสัตว์ต่างๆ เราจะพาน้องๆไปหาน้องแพะนะคะ แต่ก่อนอื่นมาแวะชิมผักข้างทางอย่างต้นมะตูมแขก และต้นส้มปล่อยกันก่อน ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันเลยนะคะ น้องๆลองชิมแล้วบอกว่าอร่อยมากด้วย เอาละค่ะ ชิมผักกันเสร็จแล้วก็ไปให้อาหารน้องแพะกันต่อนะคะ น้องแพะของบ้านพรผู้สร้างกินเก่งมากๆ น้องๆป้อนกันสนุกเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ป้อนอาหารน้องแพะจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะออกเดินทางต่อ ลอดซุ้มสวรส และไปให้อาหารน้องไก่ ภายในเล้าเป็ดเล้าไก่อารมณ์ดีกันนะคะ นอกจากจะได้ให้อาหารไก่แล้ว เรายังจะได้ดูไข่ไก่ไข่เป็ดกันใกล้ๆ นอกจากนี้ที่บ้านพรผู้สร้างยังมีน้องห่านใจดี ให้น้องๆเด็กๆได้จับได้ลูบกันด้วยค่ะ ออกจากเล้าเป็ดเล้าไก่เรามาต่อกันกับโซนหอยขมยักษ์รัตนะ ซึ่งเป็นหอยขมตัวใหญ่เนื้อเยอะมากๆ ดูหอยขมกันเสร็จแล้วเราไปชมต้นแหนแดงกันต่อ แล้วไปต่อด้วยไก่ดำ ไก่งวง และไก่ต๊อก ซึ่งเลี้ยงเอาไว้ภายในสวน นอกจากนี้ที่บ้านพรผู้สร้างยังมีนกกระทาให้น้องๆได้มาเก็บไข่กันด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไปเราจะไปยังบ่อปลาสุขสันต์เพื่อให้อาหารน้องปลาทับทิมน่ารักน่ารักภายในบ่อกันค่ะ ให้อาหารปลากันเสร็จแล้วก็ออกเดินทางต่อนะคะ เพราะพื้นที่ของบ้านพรผู้สร้างมีเยอะมากๆ กิจกรรมต่อไปเราพาน้องๆไปปั่นจักรยานน้ำพลังงานฟรี เพื่อปั๊มน้ำขึ้นมารดน้ำต้นไม้ กิจกรรมช่วงแรกเรามาล้างมือทำความสะอาด แล้วไปรับอาหารเบรกมาทานกันดีกว่าค่ะ เบรกวันนี้เป็นมินิพิซซ่า ทานคู่กันกับน้ำเก๊กฮวยหอมๆ ที่เราปลูกและปรุงเอง และนี่ก็คือเมนูเบรกของน้องๆในวันนี้ มารับไปกันคนละหนึ่งชุด แล้วเอาไปนั่งรับประทานได้เลยค่ะ ขอบอกเลยว่าอาหารเบรก น้ำสมุนไพร และอาหารของบ้านพรผู้สร้างทั้งหมด สะอาด ปลอดภัย และอร่อย จนน้องๆ ต้องมาเติมกันแทบทุกคนเลยค่ะ หลังจากที่น้องๆ รับประทานอาหารเบรกของตัวเองจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีเวลาให้น้องๆ ได้พักผ่อน ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันต่อนะคะ ช่วงเวลาพักของน้องๆ น้องๆ สามารถทำกิจกรรม เล่นสนุก นั่งพูดคุย หรือจะไปเลือกซื้อ เลือกทานอาหารภายในตลาดได้ วันนี้เรามีทั้งยำมาม่า มาม่าเกาหลี คอนดอกชีส ไก่ทอดซอสเกาหลี ไก่ย่าง และหม่าล่าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสตรอเบอรี่โยเกิร์ต นักเก็ตไก่ เบอร์เกอร์ และอื่นๆอีกมากมาย ให้น้องๆได้เลือกซื้อและเลือกทานกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ เด็กๆเลือกซื้อเลือกทานกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ทำเอาตลาดของเราคึกคักกันเลยทีเดียว หลังจากที่น้องๆพักรับประทานอาหารและพักผ่อนจนหายเหนื่อยดีแล้ว ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสนุกๆที่เราจะมีให้น้องๆได้ทำกันต่อนะคะ กิจกรรมต่อมาในวันนี้นั่นก็คือกิจกรรมการทำน้ำสมุนไพรและการร้อยลูกปัด ดี ไอ วาย ซึ่งน้องๆจะได้มาลงมือทำกันอย่างจริงๆที่ฐานกิจกรรมของเราค่ะ เริ่มกันที่ฐานกิจกรรมการร้อยลูกปัด ดี ไอ วาย กันก่อนเลยนะคะ เรามีตัวหนังสือที่หลากหลาย รวมไปถึงลูกปัดต่างๆให้น้องๆได้ลองทำกันค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังมีตัวอย่างให้น้องๆได้ดูกันด้วยนะคะ กับงาน ดี ไอ วาย ที่พี่ๆบ้านพรผู้สร้างทำเอาไว้ นอกจากจะได้เรียนรู้การร้อยลูกปัดแล้ว น้องๆยังจะได้ทริคและวิธีการที่เราจะมัดปมเริ่มต้นและปิดท้ายของการทำงาน ดี ไอ วาย แบบนี้ด้วยนะคะ ได้ลูกปัดที่ต้องการไปแล้วก็เอาไปร้อยกันได้เลยค่ะ น้องๆร้อยเสร็จแล้วสามารถใส่กลับบ้านได้ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลย หลังจากเราให้เวลาน้องๆได้ร้อยลูกปัด และได้ทำการมัดปมปิดท้ายก่อนที่จะเอามาใส่ในข้อมือของแต่ละคน ตอนนี้ก็ได้เวลามาอวดผลงานที่แต่ละคนตั้งใจทำกันแล้วล่ะค่ะ แต่ละคนทำออกมาได้สวยงาม เก๋ไก๋ และมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ รอให้น้องๆร้อยลูกปัดกันครบทุกคนก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาถ่ายรูปรวมกันอีกครั้งค่ะ และนี่ก็คือผลงานของน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนนิรมลชุมพร ที่ได้ลงมือสร้างสร้อยข้อมือ ดี ไอ วาย ของตัวเองในวันนี้ น้องๆสามารถนำไปต่อยอด ทำขายหรือทำแจกได้ด้วยนะคะเนี่ย ต่อไปเราจะพาทุกๆท่านไปชมการทำน้ำสมุนไพรของน้องๆ ที่ฐานกิจกรรมน้ำสมุนไพรไร้สารบ้านพรผู้สร้างกันนะคะ วันนี้เราทำกันทั้งหมด สอง ชนิดค่ะ นั่นก็คือน้ำสวรสและน้ำอะโลเวราค่ะ สำหรับน้ำสวรสเราจะทำการปอกสวรสสดๆ แล้วเอาใส่ลงไปในหม้อ ส่วนน้ำว่านหางจระเข้เราก็จะใช้ว่านหางจระเข้ภายในสวนมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปต้มเช่นกัน หลังจากปรุงจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็ได้เวลามาชิมกันแล้วค่ะ น้ำสมุนไพรแต่ละอย่างมีรสชาติและเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นน้ำว่านหางจระเข้ก็จะมีความเป็นวุ้นและหอมใบเตย มีรสชาติที่หวานกลมกล่อม ส่วนสวรสก็เปรี้ยวๆหวานๆ ถูกใจเด็กๆมากๆเลย ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วเรามารับประทานอาหารเที่ยงกันต่อเลยดีกว่านะคะ วันนี้มีข้าวมันไก่และข้าวผัดไก่ให้น้องๆได้ทานกันค่ะ แต่ละจานนอกจากข้าวที่ว่ามาแล้ว ก็ยังมีน้ำซุปอุ่นๆไว้ให้น้องๆได้ซดให้ลงคอกันด้วยนะคะ ทานคู่กันไปแบบนี้รับรองว่าทานคล่องลื่นคอเลยล่ะค่ะ น้องๆหลายคนถึงกับยกจานมาแถมเลยนะคะ ทำเอาแม่ครัวของเราปลื้มใจเลยล่ะค่ะ หลังจากที่น้องๆรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ก็นำภาชนะมาล้างทำความสะอาด ที่ฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเองค่ะ ล้างทำความสะอาดภาชนะจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาวางไว้ภายในตะกร้า และสามารถไปเล่นสนุกหรือเลือกทานอาหารภายในตลาดได้ต่อเลยค่ะ วันนี้เรายังมีกิจกรรมพิเศษส่งท้ายให้กับน้องๆด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการสานปลาตะเพียนค่ะ น้องๆจะได้รับใบมะพร้าวกันคนละหนึ่งใบ นำมาฉีกออกจากก้านแบบนี้ หลังจากฉีกเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆสานให้กลายเป็นตัวปลาตะเพียนค่ะ แต่ละกลุ่มจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลและคอยให้ความรู้กับน้องๆนะคะ สานไปสานมาสักพักหนึ่งก็ได้ปลาตะเพียนมาเล่นกัน คนละตัวสองตัวแล้วค่ะ ดูแววตาของน้องๆแต่ละคนสิคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำปลาตะเพียนตัวน้อยของตัวเองให้ออกมาสำเร็จผลมากๆเลย ใช้เวลาไม่นานมาก ตอนนี้ปลาตะเพียนก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เติมหางตัดครีบอีกสักหน่อย เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้ปลาตะเพียนกลับไปเล่นที่บ้านกันแล้วค่ะ และนี่ก็คือปลาตะเพียนที่เด็กๆทำกันมาในวันนี้นะคะ น่ารักสวยงาม เหมาะกับวัยมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปเพื่อเก็บความประทับใจสักหน่อย ก่อนที่เราจะไปปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันนะคะ รีแลกซ์ส่งท้ายกับกิจกรรมบนเวที จากนั้นก็ขอเชิญคุณครูขึ้นมากล่าวปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีท่านวิทยากรนะคะ และเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้สนุกไหมคะ ชอบไหมลูก ปีหน้ามาอีกไหมคะ มาอีกโอเคค่ะ ขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ ทุกท่านมากๆนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ มีหลาย ๆ ฐานนะคะที่ให้เด็กๆมีส่วนร่วมนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆอ่ะทุกคนพูดพร้อมกันว่าสวัสดีเอ้ยขอบคุณค่ะหนึ่งสองสาม
ทางบ้านพรผู้สร้างต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครู คณะน้องๆ และคณะผู้ปกครอง ที่ให้โอกาสบ้านพรผู้สร้างได้ดูแลทุกๆท่านในวันนี้นะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากจะพาทางคณะมาศึกษาดูงาน หรือจะมาทัศนศึกษาแบบน้องๆนักเรียนในวันนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจพรผู้สร้างเรายังมีกิจกรรมอีกมากมาย ที่พร้อมจะให้ทุกๆท่านได้สัมผัสที่บ้านพรผู้สร้างของเราค่ะ บ้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ สามารถยิง จี พี เอส มาที่บ้านพรผู้สร้างได้โดยตรงเลยค่ะ แล้วมาพบกันกับพวกเราที่บ้านพรผู้สร้างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ